เอาสวัสดีปีใหม่ครับผมคลิปแรกของปีนะอ้น JC BIGBIKE เหมือนเดิมนะครับวันนี้พามาชมคันแรกของปีเลยแล้วกันสายสปอร์ต Replica นะครับนี่สีดำดุๆไปเลย ZX6R นั่นเองนะ ตัวนี้บอกเลยสีดำ ปกติหายากแต่ก็ เข้ามาติดสองคันละ มีขั้นเขียวนะแล้วก็ตัวนี้ดำ ก็โอเครถมีทรงนะครับ คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวจดทะเบียนปี 2020 นะครับกลางปีนะ ไม่น้อยด้วยอย่ามาดูทรงก่อนดีกว่าก็จะมีอุกระจกแต่งนะครับแล้วก็มีชิวหน้านะชิวหน้าอยากได้สูงกว่านี้แต่จริงๆก็อันนี้ก็โอเคแล้วพอใช้ได้นะครับก็ไล่มาเรื่อยๆข้างหน้าก็ปกติสุข มีกาบมะนาวของอะไร คามูอิคามูอินะครับโอ้คอท่อร้านเรานี่ล้างสะอาดนะสะอาดจริงๆแต่ตั้งใจล้างเลยนะครับยาง ปลายปี 22 เลยตัวนี้เป็น อะไรวะลืมเลยเมื่อกี้แอบดูมาเนี่ยลืม Rosso 3ใช่3ไหมโอเค Rosso 3นะครับดูจานดิส step เดียวเท่านั้นนะครับโอ้ ดูค่อนข้างจะเนียนนะเรียบมุมดีมีอนาคตชุดสีแท้นี่อะไรวะ Revolution นะกันล้ม Revolution นะครับ ต้องรอยน้อยมากๆเลยนี่ตรงนี้นิดนึง จะเป็นสีของเครื่องยนต์นะครับโดนน้ำยา เป็นหลายรุ่นนะที่โดนน้ำยาเนี่ยแล้วก็เวลาเครื่องมันร้อนหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะติดเป็นคราบแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะแต่ว่าร่องรอยการล้มเหลี่ยมการล้มไม่มีนะครับเหลี่ยมมุมดีมีอนาคตเลยนะท่อ slip-on นะครับเป็นคอ3นิ้วแล้วก็จบด้วยปลายของ Burnout เสียงเดี๋ยวท้ายคลิปนะคอน ลั่นแน่นอน ดูอารมณ์นี้ลั่นแน่นอนนะครับแล้วก็มี spool หลังอันนึง swing arm เป็นสวยเลยนะ จานดิสหลังหลังเหมือนหน้าหลังเหมือนหน้าเลยนะครับแล้วก็ยาง Rosso 3ยางหลังเห็นชัดๆเลยโหนี่ตัวเห็นไหม นี่มันเป็นตัวอะไรวะตัวดีเหรอ เดโบใช่ป่ะ เฮ้ยยางเบอร์109ด้วยโอ้โหดีเลยขยายไม้เรียบร้อยนะครับไฟท้าย เป็นไฟท้ายแต่งนะครับไปเรื่องในตัวเดี๋ยวเปิดดูดิ น่าจะใช่แหละ ท่านแน่โอเคไฟเลี้ยวในตัวนะครับบอกเลยว่าลืมเช็ดนะเดี๋ยวเช็ดให้หน่อยนะเดี๋ยวเช็ดให้หน่อยลืมเช็ดแล้วก็ท้ายสั้น ของ 7 Speed นะครับก็สั้นๆไปเลยนะโซ่สเตอร์นี่สเตอร์เดิมเลยก็สีเคลือบให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับร่องรอย การสึกหรอน้อยมากนี่ขอบล้อมีตัดดำให้ด้วยนะครับตัดแดงดำตัดแดงนะโอเค อันนี้เหมือนกันเลยพิกเตอร์ศูนย์นะครับแล้วก็นี่ก็เหมือนกัน เป็นคราบน้ำเขาเรียกคราบน้ำเฮ้ยมันจะมีน้ำยาเช็ดกระจกเคยเห็นปะ ที่มันเช็ดกระจกแล้วออกคราบน้ำเดี๋ยวต้องลองซื้อมาดูเว้ย แต่ไม่มั่นใจนะว่าจะออกไหมนะตัวนี้เหมือนกันเลยครับ Revolution นะครับ โอเคเรียมมุมดีมีอนาคตนะตัวนี้ ไล่ไปเลย ข้างซ้ายซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะขึ้นมาดูข้างบนนะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันดูนี่ก่อน กันรอยนะครับมีกันรอยถังแล้วก็กันรอยฝาถังนะครับ นี่แม็กเทคนะครับ เป็นลาย Kevlar นะติ๊กเกอร์อยู่ครบ กุญแจมีให้2ดอกคู่มือ3เล่มมาดูเลขไมล์กันใครกอเราไม่กอ 14,700 กิโลเท่านั้นนะครับโอเค เมื่อกี้ วันนี้เรายังไม่เปิดโปรโมชั่นเลยดีกว่าโปรโมชั่นนะ ตัวนี้ออกรถZX6ก็จะออกรถเยอะนิดนึงนะทางตะวันออกแล้วก็อะไรวะตะวันออกกับ กรุงศรีออกรถ rate เดียวกันเลยประมาณนะครับ 37,900 ถึง 38,000 ก็อยู่ก็ 38,000 แล้วกันนะตีไป 38,000 ผ่อนอยู่4 ปี 7,000 ตีไป4 ปี 7,000 ถ้าเป็นตะวันออกก็ 6,800 กว่าบาทก็คือไม่ต่างนะไม่ต่างเลยก็ กรุงศรีก็จะจัดได้ทั่วประเทศนะครับตะวันออกก็จะมีพื้นที่จำกัดเนาะก็ลองดูครับดอกเบี้ยห่างกันนิดเดียวนะครับอ่ะ ราคาเงินสดมาดูราคาเงินสดกันตัวนี้ราคาเงินสดนะครับ200,000เท่าไหร่วะ 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาทเงินสดก็มาต่อรองกันได้นะครับตามสมควรนะลดได้ นะครับส่วนมากเราจะเน้นเป็นรถบ้านแท้ไม่ใช่ไม่เน้นรถประมูลมาอย่างเงี้ยแล้วก็รถหลายๆมือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเนี่ยชอบเลยรถบ้านแท้มือเดียวแบบเนี้ยโอเคเลยแล้วก็เลขไมล์ก็ไม่มีกออยู่แล้วที่ร้านนะครับโอเค ก็คลิปนี้ น่าจะจบประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลืมไปหมดแล้วไม่ได้รีวิวหลายวันนะ ดูรถทุกตัว35หรือว่าโทร 0956495564พอดีมีน้ำมูกด้วยแม่งขัดจังหวะเลย รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อน